ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ป้าสาต้มกระดูกหมูนะคะ อันนี้เอาหยังล่ะ
ซีอิ๊วดำ
เอาอย่างเดียว ซอสเสิร์ชซีอิ๊วดำ ไปให้บ่าวนุ
มันก็บอกลงไปคือเก่า
ฮะ
อันนี้มันมีแล้วมันก็ทักบอกว่าลงมาให้แน่
ว่าไปเติมลมรถเนี่ย อันนั้นก็มันเฮ็ดแต่บอกนะคะ ไป เอาซีอิ๊วดำนะคะ บ่าวนุจะทำพะโล้ให้ย่านะคะ ย่าพาอยากกินพะโล้ ส่วนป้าสาต้มกระดูกหมู พอดีหมูเพิ่นตกพูดนะคะ ลุงเสือก็เลยเอามา 500 นะคะ แบ่งกันกับย่าคนละ 250 เนาะ กระดูกมันไม่เยอะนะ ป้าสาก็เลยเอากระดูกไว้ต้มนะคะ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้ลงนะคะ เพราะว่าต้มกระดูกไว้นานแล้วนะ เดือดคักแล้ว นี่หน่อไม้ป้าสาต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ หน่อไม้หน่อเดียวเต็มหม้ออาญะพี่น้องนะ ทางนั้นก็สิเฮ็ดพะโล้ ทางนี้ก็ต้มกระดูกหมู โอ้ย น้ำจนแห้งเบิดแล้ว กระดูกหมูจนเปื่อยแล้ว โอ้ มันเยอะอยู่เด้นี่หน่อไม้ เดี๋ยวเติมถ่านอีกก่อนนะคะ ต้องต้มให้มันเปื่อยนะคะ กระดูกหมูก็น่าจะ เนื้อก็เริ่มที่จะเปื่อยแล้วนะ เติมถ่านอีกพี่น้อง เพราะว่าป้าสาเพิ่งจะใส่หน่อไม้ แล้วก็จะต้มไว้นะคะ เดี๋ยวให้น้ำเดือด ป้าสาก็จะเอาน้ำเติมลงไปอีกนะคะ เพราะว่าต้มจนแห้งแล้วนะคะ โอ้ อีหยังคือมืดอีกคือแล้วนี่ สบายพ่อครัว
เงียบ
ไข่ต้มล่ะ
ต้มแล้ว
พ่อครัวทำต้มพะโล้คือหม้อน้อยแท้
มักหมอ
หม้อมีอันเดียวคือว่าเนาะ
จักอยู่ไสล่ะบอก
ทำไข่พะโล้ให้ย่านะ FC ย่าเฮ็ดบ่เป็นนั่นน่ะก็เลยให้บ่าวนุต้มให้นะทางเทิงก็ต้มกระดูกหมู
กระดูกหมู
อืดแท้คือว่าแล้วใส่ทานเนาะเอาฟืนใส่น้ำมันจังเดือดไว้
ต้มใส่อิหยัง
น้ำไหม้แหละ
เขาไปกินอาหารอินเตอร์
<laughs> อยากกินแต่เฮ็ดบ่เป็นโอ
กิน้พะโล้
ยใส่ไข่
พอดีละเฮ็ดนี่พวกเรากินกับข้าวเจ้าเนาะ
แม่นเลยอันนั้นเลยบ่ปอกเลยบ่ไข่ฮะ
เดี๋ยวแล้ว
โอ้แสดงว่าเราเตรียมการไว้แต่เว้นพุ่นยายต้มไข่ไว้แต่เว้นพุ่นนะ
มาต้มแต่เว้นหยังบ่เห็นโต
แม่นบ่จะต้มพะโล้แล้วล่ะวะมันบ่มีอันมีแต่หมูสามชั้น
เนื้อหมูก็เป็นตะนานเปื่อยแท้
เออต้มโดนๆแล้วเคี่ยวเอาว่าแม่นเฮ็ดตอนใหญ่ขนาดบ่
บ่ล่ะบอกแล้วซอยตอนหน่อยพอดีสั่ง
ก็หอมห่วยๆอยู่เด้ล่ะ
ใส่เครื่องมันก็หอมสองห่อ
ได้แล้วบ่น้ำตาลปี๊บ
บ่ใส่น้ำตาลอันเดียวก็ได้
ไปแม่ข้าวต้มนั่น <laughs>
ต้มพะโล้บ่
เออมันใส่น้ำตาลปี๊บมันจังแซ่บมันน่ะบ่มี
เอาไข่เอามาใส่อีก
โอ้ยหกหน่วยหนึ่งข้อยว่าอีโพกินผู้เดียวก็เบิดล่ะ
ใส่อีก
เอานี่แหละตักเลยทานที่เรา
บ่ใส่ถ่านมันก็บ่เดือดง่ายแล้ว
เอาก็เอาหมออยู่ใส่
เมื่อใส่แล้วมันก็จะได้ตักออกคันใส่หลายเอามันหม้อในตู้แล้วพอดีใบซ้ำมันจะได้เอาน้ำมาใส่อีกอยู่เด้
มันมีแต่หมอน้อย
ยังบ่ปรุงเครื่อง
โอ้ยเอาสองอย่างก็ถูก
อันนั้นได้ถิ่มเน่ามากนะมินโอ้มัน
แต่ว่ากูไปถือขยะละ
น้ำเพิ่งจะเริ่มเดือดพี่น้องท่านได้สุกบ่สุกแล้วบ่แช่ไว้แช่น้ำเย็นไว้มันก็ร่อนมันก็ปอกง่าย เฮ็ดให้ไข่มันดำสิ
เขาลงไข่ยางมะตูมมันก็บ่ได้นั่นเด้อ เขามาต้มมันเป็นไข่ยางมะตูม เขามาเกลือใส่จังซี่
แช่ไว้
เขาต้มพวกตัวนั้นแล้วเขายังมาเทไข่ลง เค็ม ห่อหนึ่งแล้วไปกินใส่บาตร มันเก็บไปกิน
ห่อหยัง
ห่อหนึ่งแล้ว ห่อใหม่ก็ได้
อีหยังวะ เอ้า ใส่รหัสให้กู ถ่ายให้มันจบ โอ้ เดือดโบ๊ะๆ เลยพี่น้อง
ตัดออก มันสิค่ำแล้ว
ฮะ
มันสิค่ำแล้วบ้า แล้วหิวข้าว
บ่ <laughs> ฟ้าวเฮ็ดบ่ มันก็อันนั้นแหละละ หมูก็
บ่นั่นก็กินแต่เนื้อ กินแต่ไข่ก่อน
อีเวะบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่ เอิ้น
คันบ่ทันก็กินแต่ไข่ก่อน
ใส่เตาถ่านแล้วก็
มื้ออื่นเช้ายังกินตอนเนื้อ
อันนั้นไว้อยู่นี่แหละ เครื่องปรุง เครื่องเทศนะ เอฟซี เครื่องพะโล้ นั่นแหละ เห็นบอกว่าใส่หม้อน้อยอะ ก็เปลี่ยนใส่หม้อใหญ่ คับแคบใช่ ไข่ ย่านปู่บ่อิ่มนะ เอฟซี บ่าวนุต้มหกลูกนะ ป้าสาบอกให้ต้มเพิ่มอีกนะ เพราะว่าปู่กินหลายเนาะ หกลูกกับปู่กินคนเดียวก็เบิดละสี่ละ
คำนั้นแหละ
เรากินข้าวแซ่บเลย พองมาหาข้าวเที่ยงให้กินมื้อนั้น โอ้ ว่าซั่น <laughs> เรากินข้าวหลายขนาด ว่าซั่น ว่าเราแซ่บเนาะ นี่แหละ ไข่เฮาต้มแล้ว ต้มแล้วก็ตักออกใส่น้ำเย็นเลย มันก็ปอกง่าย มันก็ร่อน พะโล้หมูใส่ไข่นะคะ เอฟซี พอดีมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหมูนะคะ ก็เลยลุงเสือไปเอานำเขานะคะ พูดหนึ่งนะ มาแบ่งกันกับย่าคนละครึ่งนะ ก็เลยต้มพะโล้ เฮ็ดหยังกินยาว่า แล้วเฮ็ดเป็นแต่แกงกับต้มกับทอด
เท่านั้นแหละ
<laughs> ก็เลยให้บ่าวนุทำไข่พะโล้ เปลี่ยนเมนูให้ปู่ ปานนั้นจ่มว่าแต่ปู่อ้วนติ ก็หาเฮ็ดแต่แนวแซ่บๆ ให้ลาว ลาวก็อ้วนตั๊ว ยุง ค่ำมายุง
ส่ำนี้ละพอดีละน้ำกัน สามช้อนมันก่อน
บ่ต้องหวานมากหรอก
ปลาได้ไหม เกลือไปแล้วใส่หลายไม่ได้
ไข่ลง โอ้ย ดำปี๊ๆ แบบนี้เห็นบ่
นี่ละ นี่เป็นตาแซ่บ แฮงดำแฮงแซ่บ
โอ้นะ โอ้ มันก็แซ่บน้ำซีอิ๊วบ่ เรียบร้อย เคี่ยวไว้นี่ละ อันนั้นละ เราหิวข้าวก็ตักไปให้เรากินก่อน มันอันนั้นอยู่ดอก หมูอีเบะเราบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่
เออ ก็ต้มไปหน่อยมันก็มันได้แล้วล่ะ เราก็ยำได้อยู่แล้ว
อ่ะ เรียบร้อยนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ